อุปกรณ์ที่จะเอามาติดตั้งก็มีหลอดไฟ แอล อี ดี แบบ ที สิบ แล้วก็ตัวพลาสติก ที่ใช้ในการแงะเปิดตัว โคมไฟ ขั้นตอนการถอดก็ง่ายๆครับ ก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ เสียบลงไปตรงๆนะฮะ ให้โดนตำแหน่งที่เป็นตัวสปริงล็อก นะครับ ก็จะมีตำแหน่งสปริงล็อกหมดสี่ด้าน กดไปให้ตรงตำแหน่งนะครับ ก็จะหลุดออกมาแล้ว แล้วก็ปลดสายไฟออกไป ทำการ เปลี่ยนหลอดไฟได้ละ เมื่อถอดจากรถแล้ว ก็ทำการปลดตัว ใส่หลอดออกจากตัวชุดครอบนะ จะมีตัวล็อกอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อน ตามด้วยตัวนี้ นะครับ ด้านนี้หลุดละ ต่อไปก็ตามด้วยด้านนี้ จากนั้นก็ทำการถอดหลอดไฟออกมาเพื่อเปลี่ยนได้ละ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาไปตรวจสอบก่อนว่าขั้วใส่ถูกด้านหรือเปล่า เพราะว่าถ้าขั้วใส่ไม่ถูกด้านไฟมันจะไม่ติด หลังจากตรวจสอบว่าใส่ถูกด้านแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบกลับโดยการใส่ด้าน ที่เป็น ขอล็อกด้านนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ด้านนี้ตามแล้วกดลงไปตรงๆนะ แค่นี้ก็พร้อมที่จะเอาไปประกอบกลับแล้ว ขั้นตอนประกอบกลับหลังจากตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วว่า ใส่หลอดไฟถูกต้องนะฮะ ก็เสียบสายไฟกลับคืน ตรวจสอบอีกครั้งว่าติดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ เสียบเข้าช่องเดิมกดลงไปตรงๆ